มา คลิปนี้ก็ยัง อยู่ กับการอัปเดตนะฮะ อัปเดตรถหน้าร้าน คลิปที่3แล้วนี่โอ้จักรยาน <laughs> หลงเหลือมาจากการเหมานะล็อกมอไซค์ นะฮะนี่ยัง เหลืออยู่ นะคันนี้ก็ขับลากมาหรือขับมาไม่แน่ใจนะคันนี้นะรถบัสคันนี้มาจากนครพนมนะครับ ก็ แยกทุกชิ้นส่วนครับรอลงเชือดนะ นี่ เป็นเครื่องอะไรไม่รู้นะครับ เครื่องยังใหญ่เลยครับ อ๋อ HO ป่ะเนี่ย น่าจะเป็น195นะตอนนี้ดูกองละ นี่สุ ส่วนรถบัสคันนี้ก็แยกเอ้ยไม่ใช่รถบัสเลย รถ10 ล้อคันนี้ก็แยกนะนี่ครับหัวสิงไฮเทคนะมีบันได เหยียบข้างด้วยช่วงล่างเพลาเดียวรถดำเกษตรเครื่อง HO 6C Turbo เกียร์มิตซูมั้งนะฮะคันนี้ก็แยกทุกชิ้นส่วนนะ ใครหาอยู่ก็แยกนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นโต๊ะที่เหมามาจากมุกมาจาก ที่ไหนอะ ชัยภูมินะครับก็ยังอยู่นะก็มีคนมาซื้อเอาอยู่นะฮะก็มีคนมาซื้อมาอะไรอยู่นะนี่ นะฮะไม้พเลท นี่โตโยต้าไดน่ากระบะตัวนี้ก็ ถอดขายนะฮะเครื่อง 13B นะฮะช่วงล่างเอฟ แต่แยกได้ทุกชิ้นส่วนครับกระบะใครสนใจกระบะก็เข้ามาดูได้ นะฮะ นี่ครับเหล็กรางรถไฟอย่างละเหล็กไอ เหล็กขาวกับมันไนอย่างดี ชุดโบกี้เดี๋ยวจะไปตัดให้หมดเลย นะ เนี่ยพวกของคันนงคันหน้าครับ เครื่องท้าย10 ล้อพวกนี้ก็ มี นะก็เข้ามาดูได้ครับคันนงคันหน้า ไปเร็วๆเลยนะเพราะว่า มันยาวนะฮะมันจะยาวกว่า เยอะนี่จักรยานโอ้ย โบกี้ครับนี่บุ้งกีตัวแยกนะ ก็ ใครหาตัวแยกอยู่ขึ้น200นะครับใหญ่ๆเลยนี่บุ้งกี เซาะร่องนะฮะนี่ ของไส้ไก่อย่างนี้ก็มี นะฮะอะไรรถเกี่ยวคันนี้ก็ ตัดครับกระบะ TFR Cap เครื่อง HO 6C 7C แล้วมั้งตัวนี้นะฮะเทอร์โบนี่คนถามหาเยอะเลย เดี๋ยวเห็นแยกไหมแยกไหมนะฮะไม่ได้แยกนะเดี๋ยวเอาไปกับ รถเกี่ยวเลย แมคโคร200โกเบรุ่น3แยกทุกชิ้นส่วนบุ้งกีไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ไดหน้า TL ครับ TL ก็แยกนะใครอยากได้อะไรก็มาดูได้เครื่องร้อยแรง นะฮะ แมคโคร นะฮะรุ่น320นะตัวนี้ รถใช้งานได้เกือบปกตินะครับมีตัวนั้นหัก แล้วก็มีกระบอกซึมแล้วก็ซึมตรงนี้ นะ เลยสารศรีสะเกษ นะ น้ำอูน ไม่ใช่ น้ำเกี้ยงนะฮะก็ ขายนะฮะล้อมันเราแถมให้เขาแล้วทั้ง6เส้นไม่มีล้อละรถอยู่นี่จะไม่มีล้อ เกือบทุกคันนะครับ ดูดิ หัวยาวคันนี้ก็ ผมขับมากับมือนะนี่ นะฮะ EH 700ขับมากับมือเลย นะรถไม่มีเบรก รถไม่มีเบรกไม่มีไฟมาถึงประมาณเกือบทุ่มนะฮะคันนี้ขับมากับมือเองดูสภาพ ขับมาถึงบ้านได้ไงครับสภาพนี้ ล็อกกี้นะฮะเฉพาะหัวนะล็อกกี้นะนอกอื่น ไม่มีล็อกกี้สักอันนะเครื่อง 6BD เครื่องท้ายอีสุ เกียร์ขายไปแล้วนะฮะ เกียร์ขายไปแล้วอันนี้ก็แยกนะ กระบะดำนี่ก็แยกมันจะเป็นเหมือนของหัวยาวแหละครับคัสซีมัน นะพวกนี้ก็เป็นเฟืองท้ายคันหน้าข้างหลัง ร้านกระทะนะฮะกระทะหาขอบไหนก็ ลองเข้ามาดูเอาเยอะราคาคุยกันได้ครับ นะฮะหัวยาวนะวานนี้ถอดล้อให้เขา เกลี้ยงเลยล้อหลังหัวล็อกกี้แยกได้หมดนะแต่หัวไม่สวยของวันนี้120คันนี้รถดำ ขาบะเข้าไปแล้วนะฮะก็แยกขายเหมือนกันทุกชิ้นส่วนเลย นะทั้งหัวทั้งเครื่องเกียร์เฟืองท้ายคัสซีมีทะเบียน นะรถตัก JH30 คันนี้ก็ ขายเป็นคันคันนี้แยกนะครับคันนี้แยก นะโกเบมี2คันนะ ฮะอะไรตัวเดียวกันนะฮะ ใครหาอยู่เครื่องยนต์พวกนี้นะมาดูได้นะรถเก๋งนี่ นิสสันซันนี่นะฮะ KB มีหลากหลายเฟืองท้ายอู้ เยอะแยะไปหมดครับ ของนี่ตู้สีตัดเฟืองท้ายขายไปเรียบร้อยแล้วหัว นะฮะโอ้ เยอะครับ หัวอีแตนใครหาอยู่มาดูกัน นะฮะเครื่อง85อย่างดีเลยเครื่องอย่างสวยเลยตู้สีก็สวย นะฮะ10ล้อตัวนี้ก็เป็น10ล้อ F17 เอากระบะล็อกกี้มาวางทับเฉยๆนะครับไม่ใช่ของมันนะเป็นเพลาเดียวนะครับทะเบียนแจ้งจอดไว้แล้ว นะ HU 7C Turbo เอ้ยไม่เทอร์โบนะ6เกียร์ แล้วก็รถบัสคันนี้ก็ มานานแล้วนะครับเป็นเครื่องแดวูมีคันเดียวรอปิดตำนานครับไม่มีใครซื้อแล้ว อ๋อคลิปนี้นะฮะ5 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวไปรอชมคลิปหน้าครับผม